สวัสดีครับนักเรียน ครูจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับ ในแบบฝึกหัดที่ 3.3 นะครับ ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับ รูปเรขาคณิตนะครับ เรามาดูข้อตัวอย่างก่อนนะครับ ข้อตัวอย่างนะครับ รูปภาพนี้นะครับ จากรูป นะครับมีด้านกี่ด้านแล้วก็มีมุมกี่มุมนะครับให้เติมจำนวนด้านจำนวนมุม และชนิดของรูปเรขาคณิต2มิตินะครับ รูปเรขาคณิต2มิติให้เติมจำนวนด้านจำนวนมุมในตัวอย่างนี้นะครับเขาเติมมาให้แล้วว่ามี4ด้านมี4มุมแล้วก็เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะครับเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมเอาลองมาดูซิว่า4ด้าน4มุมจริงไหมนะครับเราลองนับดูนะครับ1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้าน ถูกต้องครับมี4ด้านนะครับ ด้านก็คือที่เป็นเส้นตรงมาประกอบกันนะครับที่เป็นเส้นตรงมาประกอบกันมี4เส้นนะครับแล้วก็มาบรรจบนะครับบรรจบกันทุกเส้นนะครับทีนี้มาดูมุมว่า4มุมจริงไหมเราก็นับตรงมุมนะครับ1มุม2มุม3มุม แล้วก็4มุมนะครับมี4ด้าน4มุมก็ถูกต้องทีนี้เรามาดูข้อที่1ครับข้อที่1มีกี่ด้านแล้วก็มีกี่มุมนะครับ นับด้านก่อนนะครับ1 2เราขีดไปเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่ลืม3 4 5 6มี6ด้านนะครับเพราะตรงนี้เรานับแล้วมี6ด้านเราก็เติมลงไปครับเลข6นะครับ6ด้าน แล้วมุมมีกี่มุมนับมุมครับ1 2 3 4 5 6ตรงนี้นับแล้วครับก็มีมุม6มุมเหมือนกันครับแล้วก็เติมเลข6ลงไปนะครับมี6มุม แล้วเราเรียก รูปนี้ว่ารูปอะไรครับ รูปกี่เหลี่ยมครับ มาดูตัวอย่างตัวอย่างมี4ด้าน4มุมเราก็เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะครับ ข้อนี้มี6ด้าน6มุมเราก็ต้องเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมนะครับต้องเรียกว่ารูปหกเหลี่ยม นะครับครูก็เติมไปแล้วนะครับเติมว่ารูปหกเหลี่ยมนะครับรูปหกเหลี่ยม เราไปดูข้อต่อไปครับ ข้อที่2ครับ นะจากรูปมีด้านกี่ด้านมีมุมกี่มุมนะเราเรียกว่ารูปอะไรเรามานับด้านกันก่อนครับ1 2 3 4 5มีด้านกี่ด้านครับ นับได้5ด้านนะครับ นักเรียนก็เติมลงไปเลข5แล้วมีมุมกี่มุมเอาละนับมุมนะครับ1 2ตรงนี้อีก1มุม3 4 5ตรงนี้เรานับแล้วได้5เหมือนกันครับ มีด้าน5ด้านมีมุม5มุม เราก็ต้องเรียกว่าเป็นรูปอะไรครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับว่ารูปอะไร อ้าวเราก็ต้องบอกว่ารูปห้าเหลี่ยมนั่นเองครับรูปห้าเหลี่ยมเราก็เติมลงไปนะครับรูปห้าเหลี่ยม ครูเติมไปแล้วนะครับรูปห้าเหลี่ยมนะครับรออูปอรูปนะครับรออูปอรูป หออาหาไม่โทห้านะครับ หอรอเอียมอเหลี่ยมไม่เอกเหลี่ยมนะครับรูปห้าเหลี่ยมนะครับเอาต่อไปมาดูข้อที่3ครับข้อที่3เราก็มานับด้านก่อนครับขีดไปเลยจะได้ไม่ลืมว่าด้านไหนนับแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6อ้าวรูปนี้ก็มี6ด้านนะครับมี6ด้านเอาทีนี้มานับมุมครับ มุมตรงนี้1มุม1ตรงนี้อีกมุมนะครับ2 3 4 5 6มุมก็มี6มุมเหมือนกันครับ เราก็จะเรียกรูปนี้ว่ารูปอะไรครับ พอจะ จำได้หรือยังนะครับพอจะสรุปได้ยังว่าเรียกว่ารูปอะไรครับ อ้าวถูกต้องครับถ้ามี6มุม6ด้านก็ต้องเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมนะครับรูปหกเหลี่ยมอ้าวเรามาเติมกันนะครับรูปหกเหลี่ยม ครูเติมเสร็จแล้วนะครับรูปหกเหลี่ยมนะครับรออูปอรูปหออกกหก หอรอเอียมอเหลี่ยมไม่เอกเหลี่ยมนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่านะครับ จากที่เราทำมาแล้ว3ข้อเนี่ยถ้ารูปมี5ด้าน5มุมเราก็เรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมนะครับรูปห้าเหลี่ยมถ้ามี6ด้านมีมุม6มุมเราก็เรียกว่า รูปหกเหลี่ยมนะครับถ้ามี4ด้านมี4มุมเราก็เรียกว่า รูปสี่เหลี่ยมนั่นเองครับ เพราะว่าที่เป็นเหลี่ยมๆเพราะว่ามันประกอบด้วยเส้นตรงนะไม่ใช่เส้นโค้งนะถ้าเป็นเส้นโค้งก็มีวงรีกับวงกลมนะครับนอกนั้นจะเป็นเหลี่ยมๆทั้งนั้นเลยนะครับรูปสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับไปยันเก้าเหลี่ยม10เหลี่ยมได้หมดนะครับถ้าเป็นเหลี่ยมๆเหลี่ยมก็คือประกอบด้วยเส้นตรงแต่ละด้านละด้านนั่นเองนะครับ ในข้อที่เหลือนะครับให้นักเรียน ทำต่อไปนะครับทำต่อไปนับว่ามีกี่ด้านมีกี่มุมแล้วก็เขียนบอกว่า รูปกี่เหลี่ยมนะครับวิธีครูได้บอกไปแล้วว่าการที่จะบอกว่าเรียกว่ารูปกี่เหลี่ยมก็ดูตามด้านตามมุมนั่นเองนะครับถ้ามี7ด้านมี7มุมก็เรียกว่ารูป7เหลี่ยมนะครับถ้ามี10ด้านมี10มุมก็เรียกว่ารูป10เหลี่ยมนะครับ ก็ตามนี้นะครับนักเรียนลองทำดูนะครับแล้วส่งให้ครูตรวจนะครับ